สำมะปีข่าวสั้นบ้านราช ประจำวันที่ 3-9 กันยายน 2565 ข่าวแรกค่ะ ทำความสะอาดบริเวณหน้าองค์พระ สองพี่น้องอาเปียอหม่อง ทีมช่างศิลป์บ้านราช ได้ช่วยกันตัดต้นไม้ที่รกรุงรังออกจากบริเวณหน้าองค์พระ ตอนนี้แล้วเสร็จก็ดูสะอาดตา ช่วงบ่ายๆท่านสมณะมือมั่น ก็ได้พานักเรียนชั้นม.1 มาช่วยกันขนกิ่งไม้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันที่ข่าวย้ายคชสีห์และสีหราช มาตั้งที่อาคารบวร ข้างๆเรือเจิ้นเทินและหน้าทางเข้าเฮือนศูนย์ ทั้งคชสีห์และสีหราช ได้ออกมาต้อนรับพี่น้องอย่างสง่างาม โดยท่านสมณะขุนศึกและอาฟ้าตื่น เป็นผู้ที่ช่วยกันขนย้ายค่ะ ข่าวที่ 3 ข่าวโรงบุญขนมจีน เนื่องจากฉลองวันเกิดยายบุญรุ่ง อายุครบ 82 ปี เจ้าของวันเกิดก็ได้เหมาขนมจีนน้ำยาแจกจำนวน 100 กิโลกรัมค่ะ ข่าวที่ 4 ที่บ้านราช Shop ได้ทำการแจกกิ่งพันธุ์มันพิรุณ 2 ให้กับผู้ที่สนใจนำไปขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็บางส่วนอาสมพรก็นำไปขายที่อุทยานบุญนิยม ส่วนหัวมันที่เหลือนะคะก็นำเข้าครัว แล้วก็ส่งอาชัยเพื่อแปรรูปไว้ใช้เป็นวัตถุดิบปรุงอาหารที่ร้านโดนใจค่ะ ข่าวที่ 5 ฐานงานกสิกรรมพัฒนา ได้แจกข้าวจี่ มีนักเรียนชั้นม.3 แล้วก็ม.4 มาฝึกทำข้าวจี่ที่บ้านแม่บุญรุ่ง แล้วก็ได้ทำแจกพี่น้องในชุมชน รวมทั้งถวายท่านสมณะท่านสิกขามาที่ศาลาด้วยนะคะ รสชาติก็เป็นที่ประทับใจสำหรับทุกคนค่ะ ข่าวที่ 6 ขนของไปที่อุทยานบุญนิยมเพื่อเตรียมงานเจ โดยอาสร้างบุญแล้วก็นักเรียนชายสมุนพระราม ได้ช่วยกันนำแท้งเก็บน้ำไปไว้ที่อุทยานบุญนิยมเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวที่ 7 ได้เวลาลากเรือพลังมูลมีขึ้นคานเรือ โดยมีอากล้าวาง ได้นำรถสาลี่มาลากขึ้นที่คานเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวที่ 8 ตัดใบชายาเพื่อสต็อกไว้ที่ร้านโดนใจ ท่านสิกมาศกล้าข้ามฝัน ได้ประกาศระดมพลพี่น้องชาวชุมชน ให้ช่วยกันเก็บใบชายาเป็นจำนวนมาก เพื่อเตรียมไว้ใช้ในเทศกาลงานเจ โดยวิธีการอบแห้ง แปรรูปประกอบอาหาร มีคุณบุญชัยแต่งงามเป็นผู้ดูแลค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ ข่าวที่ 9 รณรงค์ใช้น้ำหมักชีวภาพ อเนกประสงค์สำหรับซักล้าง เพื่อใช้ในชุมชนให้ครบองค์รวม อย่างยั่งยืน เพื่อความประหยัด ปลอดภัยในชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ จุดบริการก็อยู่ที่ฐานแจกน้ำหมัก มีคุณศีลแสงฟ้าเป็นผู้ดูแลค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ